สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับ ชาวราศีพฤษภถือได้ว่าเป็นราศีที่สองของปีโหราศาสตร์และเป็นที่รู้จักในสัญลักษณ์ของงัวชาวราศีพฤษภเป็นคนซื่อสัตย์มัธยัสถ์ใจดีและมีลักษณะของคนที่ดูดีมีเสน่ห์ มีเสียงที่น่าชวนให้ฟังถ้าต้องการแรงงานในการเก็บเกี่ยวผลไม้แล้วก็ชาวราศีพฤษภจะเป็นคนแรกที่ไปช่วยอย่างแน่นอนและเต็มที่ชาวราศีพฤษภรักทุกอย่างที่ดีและสวยงามและพวกเขามักรายล้อมไปด้วยสิ่งต่างๆที่น่าพึงใจผู้คนที่เกิดในราศีพฤษภมักชอบอะไรที่กระตุ้นความรู้สึกและสัมผัส สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีกัลยาณมิตรทั้งหลาย อาจารย์ต้องขอบคุณทุกท่านที่ให้ความกรุณากดติดตามและรับฟังคลิปของอาจารย์ ตลอดมานะครับและก็ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านใหม่ๆนะครับที่กดติดตาม ในคลิปนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอาจารย์จะมาพูดถึงดาวมฤตยูที่จะโคจรวิปริตนะครับโคจรผิดปกติในช่วงของวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ใกล้จะมาถึงนี้นะครับอาจารย์ก็จะมาแจ้งมาบอกวิธีการเตรียมตัว วิธีการรับมือกับผลร้ายๆสิ่งร้ายๆที่จะเกิดขึ้นกับราศีของท่านนะครับ และก่อนที่จะเข้าไปรับฟังรับชมเนื้อหานะครับ เรามาทำความรู้จักกับเจ้าดาวมฤตยูนี้คืออะไรนะครับดาวมฤตยูก็คือถ้าเปรียบเทียบก็คือเป็นเทพเจ้าแห่งความตายนั่นเองนะครับเป็นเทพเจ้าแห่งสิ่งชั่วร้ายแห่งโรคระบาดแห่งความอาเพศลางร้ายเพศภัยต่างๆที่เกิดขึ้นแบบผิดปกติที่เกิดขึ้นแบบยิ่งใหญ่เกิดขึ้นเมื่อใดพากชีวิตคนไปมากมายมหาศาลนะครับ ซึ่งมันก็จะเกิดขึ้นในทุกๆรอบของหนึ่งร้อยปีนะครับดาวมฤตยูจะโคจรทับดวงเมืองและดวงโลกจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะครับเกิดภัยแบบรุนแรงนะครับผู้คนจะล้มตายเป็นผักปลา เจ้าดาวมฤตยูนี้นะครับเมื่อโคจรเป็นปกติเนี่ยเมื่อโคจรมาเหยียบโลกเนี่ยก็จะทำให้โลกนี่ค่อนข้างจมดินไปอยู่แล้วเรียกได้ว่าภัยอาเพศต่างๆก็เกิดขึ้นผู้คนสำคัญสำคัญบุคคลสำคัญสำคัญได้จากได้อำลาโลกนี้ไปนะครับแต่ครั้งนี้โคจรมาแบบวิปริตด้วยยิ่งส่งผล ร้ายๆยิ่งส่งผลให้เกิดเหตุการณ์ร้ายๆนี่ทวีคูณเป็นสิบเท่าร้อยเท่าเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งดาวดวงนี้จะโคจรวิปริตนะครับพักในมน ตั้งแต่วันพุธที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ยาวจนไปตลอดทั้งปีเลยนะครับ ยิ่งการโคจรในครั้งนี้มาร่วมกับดาวพฤหัสและดาวเสาร์อีกด้วยดังนั้นแล้วความอาเพศจะปะทุขึ้นพร้อมๆกับโรคร้ายและมหันตภัยหรือภัยพิบัติอันรุนแรงที่จะมาพร้อมๆกันแบบไม่ได้นัดหมายยังไงมาแน่นอนนะครับและราศีที่อาจารย์จะเตือนก็ให้รับชมกันนี้นะครับ ราศีแรกคือราศีเมษราศีตุลและราศีเมถุนนะครับท่านจะโดนอิทธิพลของดาวดวงนี้นะครับทำร้ายแบบหนักเลยนะครับ ที่ผ่านๆมาที่ว่าเจอหนักแล้วณช่วงนี้ที่อาจารย์กล่าวไปนะครับสิบเอ็ดสิงหาคมเป็นต้นไปจนถึงปลายปีนี้นะครับอาจจะหนักยิ่งกว่านะครับอาจจะถึงเรียกได้ว่าอยากจะแบบอยากจะจากโลกนี้ไปเลยนะครับ ดังนั้นแล้ววิธีรับมือนะครับขอให้ท่าน ใจเย็นพยายามใจเย็นๆนะครับพยายามดึงสติจะเจอหนักแค่ไหนยังไงก็ขอให้ประคองชีวิตตัวเองไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งคิดสั้นนะครับเอาธรรมะเข้ามาข่มนะครับพยายามหันหน้าเข้าหาพระธรรมให้มากที่สุดและปลายปีเดี๋ยวทุกอย่างก็จะผ่านไปนะครับ อาจารย์แนะนำขอให้เร่งทำบุญตั้งแต่วันที่ได้รับฟังคลิปนี้นะครับขอให้เร่งทำบุญทำทานนะครับไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ทำสมาธินี่เป็นการทำบุญที่ดีที่สุดแล้วนะครับไม่เสียตังค์ด้วยทำได้ที่บ้านก่อนนอนนะครับอาบน้ำแต่งตัวให้สะอาดสะอาดสะอ้านนะครับใส่ชุดขาวได้ก็จะดีสวดมนต์ทำสมาธิวันละสิบนาทีจะช่วยพลิกร้ายให้กลายเป็นดีนะครับ และราศีรองลงมาที่ต้องระวังก็คือราศีสิงห์ราศีกุมและราศีธนูนะครับสามราศีนี้ให้นะให้ระวังในเรื่องของธุรกิจการงานในเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจอะไรต่างๆนะครับไม่โลภนะครับให้ค่อยๆลงทุน หรือสรุปได้เรียกได้ว่าสั้นๆในช่วงนี้เนี่ยถ้าจะลงทุนอะไรนะครับสำหรับเจ้าของกิจการให้ลงทุนน้อยๆวิเคราะห์ตัวเลขให้ดีๆนะครับอย่าโลภถ้าโลภแล้วเจ็บเจ็บหนักเลยนะครับให้ลงทุนพอตัวเรียกได้ว่าเจ็บครั้งนี้ก็ยังมีเงินที่จะลงทุนในผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ในธุรกิจตัวใหม่ได้แบบนี้ก็จะช่วยให้วิกฤตคือไม่ต้องเจอหนักมากนะครับ และราศีต่อมาได้แก่ราศีพฤษภราศีมีนราศีกันราศีพิจิกนะครับ ทั้งสี่ราศีนี้ถ้าท่านนะครับอยู่สงบนิ่ง เอาธรรมะเข้าข่มตัวเองนะครับสวดมนต์ทำสมาธิไม่ยุ่งเรื่องของคนอื่นไม่ยุ่งเรื่องของชาวบ้านนะครับท่านก็จะไม่เดือดร้อนท่านก็จะไม่ได้รับอิทธิพลเสียหายอะไรในช่วงนี้นะครับชีวิตยังประคับประคองยังสามารถใช้ชีวิตได้ปกตินะครับขอให้ระวังในเรื่องของปากเท่านั้นนะครับอย่าปากร้ายอย่าไปยุ่งเรื่องของชาวบ้านท่านก็จะไม่เดือดร้อนนะครับ และสุดท้ายได้แก่ชาวราศีกรกฎและชาวราศีมังกรนะครับ อันนี้อาจารย์ก็ต้องขอเตือนว่าในช่วงของดาวมฤตยูนะครับที่โคจรวิปริตนี้ขอให้พวกท่านระวังในเรื่องของความใจร้อนระวังในเรื่องของอารมณ์ร้อนนะครับอาจจะนำมาซึ่งการเสียหายอาจจะนำมาซึ่งข้อผิดพลาดในหน้าที่การงานในการค้าขายในการประกอบกิจการอะไรต่างๆเรียกได้ว่าถ้าใจร้อนทุกอย่างพังพินาศแน่นอนครับ และวิธีเสริมดวงสำหรับทุกๆดวงชะตาราศีในช่วงที่ดาวจะโคจรวิปริตนี้แล้วนะครับวิธีที่ดีที่สุดก็คือการทำบุญสวดมนต์ภาวนานะครับทำใจให้สงบไม่ต้องคิดเยอะแล้วขอให้ ในปีนี้เอาตัวเองเรียกได้ว่าไม่ตายอย่าเพิ่งด่วนตายนะครับขอให้มีชีวิตรอดจนถึงปีหน้าให้โรคร้ายนี้หายไปจากประเทศเราหายไปจากโลกใบนี้สักทีนะครับเราจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เราจะได้เริ่มต้นทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะครับและสุดท้ายนะครับหากทุกท่านฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าดีมีประโยชน์นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับอาจารย์ขอให้ทุกท่านจงโชคดีและพ้นจากโรคร้ายๆนี้นะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ